ตอนนี้เกม Path of Titans ก็ได้มีการอัปเดตไดโนเสาร์ตัวใหม่เข้ามานะครับ มันคือเจ้าตัวนี้เลยนะฮะ มันมีชื่อว่า barsboldia เป็นไดโนเสาร์ตระกูลไฮโดรซอร์ขนาดยักษ์นะครับ จากประเทศมองโกเลีย มันมีความสูง สี่ เมตรนะครับ ยาว สิบเอ็ด เมตร และก็หนัก ห้า ตันนะครับ เป็นญาติสนิทมากกับชานตงโกซอรัส และก็เอ็ดมอนโตซอรัสนะครับ ก็ถือว่าเป็นไฮโดรซอร์ที่มีขนาดใหญ่มาก และก็ตัวนี้นะครับมีความพิเศษตรงที่ระบบฟิสิกส์นะครับ ตรงบริเวณหนังคอและก็ตรงจมูกของมันเวลามันร้องเนี่ย มันจะมีการเคลื่อนไหวที่สมจริงมากนะฮะ ต่อมานะครับเรามาดูความแตกต่างของเพศ อันนี้เพศผู้นะ อันนี้เพศเมีย ก็จะต่างกันแค่สีนะครับเกมนี้ ต่อมานะครับเรามาดูที่สกุลนะ ซีซินสกี้นะครับก็จะเป็นสาย balance นะ กิโบซี่นะครับก็จะเป็นสายป้องกันนะ จะตัวค่อนข้างหนาครับ แล้วก็เหนียงยาน และก็ดอซัมนะครับเป็นสาย speed นะ ตัวนี้จะบางกว่าเพื่อนนะครับ มีหนามด้านหลังนะ และก็ตัวที่เราจะไปรีวิววันนี้นะครับก็จะเป็นซีซินสกี้นะครับสาย balance ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มาแล้วนะครับ และนี่คือเจ้า barsboldia ครับ หน้าตาในเกมก็ดูดีนะ ตัวค่อนข้างใหญ่นะ สวยงามอะ่ะ มาดูท่าเดินนะครับ อันนี้คือท่าเดินปกติของเขานะ ก็จะเดินสี่ขานะครับ เนื่องจากมันตัวใหญ่นะ แล้วก็ต่อมาท่าเดินช้า จะเป็นการเดินสี่ขาช้าๆนะครับ ต่อมาก็เป็นท่าหมอบนะครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็นท่าย่อง แล้วก็ต่อมานะครับเป็นท่าวิ่งนะ ก็จะใช้สี่เท้าในการวิ่งนะ จะไม่ยกขาวิ่งเลย การวิ่งก็ค่อนข้างช้านะครับ ไม่ไวมาก ระดับปานกลางนะ ต่อมาครับเป็นท่านั่ง จะเป็นการหมอบลงไปนะครับ เหมือนกับสุนัขเลยนะ และก็ท่านอนนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวงั้นผมขออนุญาต ใส่ skill เลยแล้วกันนะ เอ้ย เดี๋ยวดู skin ก่อนนะ อันนี้เป็น default นะ แล้วก็ Longhorn นะครับ อันนี้จะเหมือนวัวมาก สวยมากอะ zebra แทน เดี๋ยวกดดูไปเรื่อยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะ ใครชอบ skin ไหนครับ ก็สามารถเก็บตังค์ในเกมซื้อได้ฮะ แต่ละ skin ก็มีความสวยแตกต่างกันนะ แต่ว่าผมชอบ skin วัวอันแรกมากกว่านะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ability นะ ส่วนหัวนะครับก็จะมีสอง ability นะครับ เป็นการกัดนะแรก และก็อันที่สองนะครับใช้หัวหม่งนะ ใช้ได้ในขณะวิ่งนะ และก็ metabolism นะครับ ระบบเผาผลาญ อันนี้กินธรรมดานะ อันนี้กินผลไม้ กินดอกไม้ กินรากไม้ได้นะ แต่ว่าอาหารจะลดไว ผิวหนังนะครับ มี standard ครับ อันธรรมดา แล้วก็อันนี้จะเพิ่มพลังป้องกันนะครับ แต่จะทำให้วิ่งช้า ตรงหางครับ จะมี Tail Slam นะครับ หรือว่าใช้หางทุบนะ จะทำ damage สูงมาก แล้วก็จะมีการฟาดหางปกติครับ damage ธรรมดา แล้วก็อันนี้มีเสียงด้วยฮะ จะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันให้กับกลุ่มนะครับ ในระยะ สามสิบ เมตร เป็นเวลา หนึ่ง นาทีนะครับ เป็นการ buff นั่นเอง โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอใช้คำสั่งแอดมินนะครับ เพิ่มตังค์ให้กับตัวนี้ก่อนนะ จะได้ซื้อท่าต่างๆมารีวิวให้ดูนะครับ โอเค เราเติมตังค์มาแล้ว เติมที่ไหนก็ร้าน ARC SHOP สิ <laughs> โฆษณา อ่ะ Metabolism ไม่ต้องอัพนะฮะ อันนี้ผมจะลอง เดี๋ยวลองท่ากัดปกติก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราปลดล็อกไว้ดีกว่านะ ใส่ไปเลยร้อยเดียวถูกๆ ว่าแต่มันสามารถ เอาใส่ไม่ได้เหรอ ไม่สามารถใช้ท่าโจมตีที่สองได้ฮะ แสดงว่าต้องเลือกนะครับ ระหว่างกัดกับ Headbutt เสียงเอาไว้ปุ่มหนึ่งแล้วกัน จะได้กดร้องถนัด ใส่ไม่ได้จริงๆว่ะ งั้นก็ใช้การกัดธรรมดาก่อนฮะ อันนี้ปลดล็อกไว้ครับ Tail Slam Tail Attack ผมจะใส่เป็น Tail Slam ก่อนนะ เอาไปรีวิว คลิกขวา โอเค เรียบร้อยฮะ มา มาลองท่ากัน มา ท่าที่หนึ่งนะครับ เป็นการกัด คลิกซ้ายฮะ ท่าสองครับ เป็น Tail Slam เป็นการทุบหางนะ แล้วก็เสียงร้องบัฟนะฮะ ก็จะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันนะครับ ในระยะ สามสิบ เมตร เป็นเวลา หนึ่ง นาทีนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนท่านะ เปลี่ยนท่าอีกรอบ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นการพุ่งพุ่งชนนะ Headbutt แล้วก็หางนะครับ ฟาดธรรมดา โอเค แค่นี้ ตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว ค่อนข้างลุกช้าครับตัวนี้ เอ้ยเราสามารถโจมตีได้เลยไหม ได้เฉย มันต้องวิ่งก่อนไม่ใช่เหรอ แล้วก็ซนนะ ไปกดโจมตีได้เฉยอะ อ่ะวิ่งมาแล้วก็ขวิดนะ จะเป็นยังไง อ๋อ จะใช้หัวขวิดนะ แล้วก็ท่าสุดท้ายนะครับ ฟาดหางนะ ก็จะเป็นการฟาดหางธรรมดานะครับ damage เบา อ่ะ ตอนนี้มีของกินพอดีนะครับ ลองดูท่ากินสิ ก็จะประมาณนี้ สมจริงอ่ะ และก็ต่อมานะครับ เรามาฟังเสียงร้องต่างๆนะ เสียงร้องที่หนึ่งนะครับ เสียงร้องประกาศ และก็ต่อมาเสียงที่สองครับ เสียงแสดงความรัก ต่อมานะครับ เป็นเสียงขู่ จมูกเคลื่อนไหวสมจริงมากฮะ เดี๋ยวลองให้ดูอีกทีนะครับ เสียงเหมือนวัวเลยฮะ ต่อมาครับเป็นเสียงเตือน ต่อมาครับเสียงเป็นมิตร และก็ต่อมาครับท่าสะบัดตัว ต่อมาครับท่ายืดเส้นยืดสาย และก็ต่อมาครับ อันนี้อะไรวะเนี่ย ลืม อ๋อ เป็นท่าเกานะ คันปาก และก็เสียงเพื่อนๆนะครับ อันนี้เสียงเดียวกับเสียงเป็นมิตรนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า barsboldia นะ เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นกันในเซิร์ฟเวอร์ดีกว่าครับว่า เราจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่าครับ ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยโตเลยถ้าโตได้นะ <laughs> ถ้าไม่โดนกินก่อน ไป ลุย สนับสนุนโดย ARC SHOP เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการเติม Robux ของแท้ราคาถูก อีกทั้งจำหน่าย ไอ ดี เกมออนไลน์ และบัตรเติมเกมต่างๆมากมาย สั่งซื้อง่ายได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ARC SHOP โอเค เข้ามาแล้วนะครับ ก็เป็นตอนกลางคืนเลยนะ สกุลที่เราเลือกไปนะครับ ก็จะเป็นซิซินสกี้นะครับ เป็นสาย balance นะ และก็เมื่อกี้ผมลืมให้ดูอ่า pattern นะครับ อันนี้ pattern แรกนะครับที่เรารีวิวไปนะ อันนี้ pattern สองนะ และก็ pattern สามครับ อันนี้สวยมากเป็นลายเสือนะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยผมมีอ่า skin ในใจที่จะซื้อแล้วฮะ ก็คือ skin วัวนะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บตังค์กันนะ โอเค เริ่ม เริ่มมาก็เป็นตัวเด็กมากนะ <laughs> ตัวเล็กมากแล้วก็น่ารักด้วยฮะ ไป หวังว่าจะไม่โดนกินนะ บรรยากาศฝนตกในเกมด้วย โอเคก็ยังคงอยู่ในโหมดฝึกสอนนะฮะ ผมจะ ข้ามขั้นตอนนี้ไปแล้วกันนะ โอเคตอนนี้ก็ฝึกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะออกไป ในเซิร์ฟเวอร์กันเลยนะฮะไปผจญภัยกัน แล้วทางออกทางออกอยู่นู่น ทางออกอยู่ปุ้นน่ะ บริเวณนี้ก็มีคนมาฝึกเยอะมากนะ มีเป็ดด้วยฮะ วันนี้ส่วนใหญ่คนก็น่าจะเล่นเป็น barsboldia กันหมดนะเพราะว่าแรกๆคนจะเห่อนะเพิ่งออกมาแค่ สี่ห้า ชั่วโมงเอง ไปผจญภัยกันเลย เราจะเกิดที่ไหนวะ โอเคเกิดในป่านะครับ แผนที่ ตอนนี้เรายังไม่เปิดแผนที่นะแต่ว่าทำไม ผมไม่สามารถขยับอะไรได้เลย ไม่เห็นตัวเองเลยฮะอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไง อ๋อเราอยู่ด้านล่างเลยฮะล่างสุดเลยนะแล้วก็มีภารกิจใกล้ๆนะ ไปส่งเห็ดพิษนะฮะ งั้นเราก็จะอยู่บริเวณนี้แล้วกันนะ แต่ก่อนอื่นนะครับเรามาฟังเสียงร้องตัวเด็กกันก่อนนะ โอ้โหตัวเด็ก ตัวเด็กวิ่งไวแล้วก็เดี๋ยวนะ อ๋อนึกว่ายกขาวิ่งนะใช้สี่ขาวิ่งเหมือนเดิม หรือว่าปุ่มวิ่งผมค้าง อ๋อปุ่มวิ่งค้างนะ เดินช้า โอเคปุ่มวิ่งค้างนึกว่าเดินไวตกใจหมด เรามาฟังเสียงร้องตอนเด็กนะเสียงร้อง ประกาศ ก็เสียงไม่ใหญ่มากเหมือนเสียงตัวใหญ่นะ เสียงร้องแสดงความรัก เสียงขู่ เสียงร้องยังน่ารักอยู่เลยนะ เสียงเตือน เสียงเป็นมิตร ท่าสะบัดตัว แล้วก็ท่ายืดเส้นยืดสาย แล้วก็ท่าเกา เหมือนกันกับตัวโตครับพวกท่าทางต่างๆแล้วก็เสียงร้องเพิ่มเพื่อน เสียงนี้คนที่อยู่ใกล้นะครับจะสามารถรับแอดเราได้นะฮะ โอเค เราไปที่ภารกิจสีแดงก่อนนะฮะ ภารกิจส่งเห็ดพิษ ว่าแต่เราต้องหาเห็ดพิษแถวนี้นะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ เซิร์ฟนี้ก็ค่อนข้างโตไวนะ ตอนนี้เรามีกี่แต้มแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับอีก หกสิบแต้มเราจะสามารถซื้อท่าฟาดหางได้ ขออนุญาตปิดแชทฮะ ค่อนข้างบัง ผมชอบปิดแชทนะ มันโล่งดี จะได้มองง่ายๆนะ นี่เห็ดพิษหรือเปล่า น่าจะใช่นะฮะ สีคล้ำๆแบบนี้ โอเค ส่งทั้งหมดสี่อันนะ ภารกิจที่ไม่ยากมาก แล้วก็เราต้องไปหา home cave นะครับ แล้วก็ waystone ซึ่งน่าจะไกลอยู่นะ ภารกิจชี้ขึ้นไปด้านบนข้างหน้านะครับ แล้วก็นำเห็ดพิษไปวาง ตรงนี้ก็มีเห็ดพิษใกล้ๆอ่ะ เราไม่ต้องวิ่งไกลเลย ภารกิจค่อนข้างสบาย เนี่ย ใก <laughs> ล้มากอ่ะ วางลงไป แล้วก็อันที่สอง หยิบมา หมุนตัว เอาไปวางนะ ปั๊บ สำหรับคนที่เล่นบน พี ซี นะครับ ผมแนะนำว่าการหมุนตัวเนี่ย ปกติมันจะอยู่ปุ่ม X ใช่ไหม ผมว่าย้ายมาอยู่ปุ่ม Alternate นะครับ จะกดง่ายกว่านะ ผมลองมาแล้ว กดง่ายมาก มันทำให้เรากด ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ย ถนัดนะ โอเค อันสุดท้ายนะครับ หยิบมา วันนี้น่าจะโตไวอยู่นะ เพราะว่าผมเล่นในเซิร์ฟเวอร์ที่ทุกตัวนะครับ มันโตได้ใน สามสิบห้า นาทีนะ ชื่อเซิร์ฟเวอร์ผมไม่โปรโมทแล้วกันนะ แต่ว่ามันจะมีวงเล็บ สามสิบห้า นะครับ นั่นแหละคือเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ โอเค เราอยู่ขั้นไหนแล้ววะ เอ่อ เป็น จะ adolescent แล้ววะ <laughs> แป๊บเดียวนะครับ จะโตแล้ว โคตรไว เดี๋ยวนะ เราซื้อ skin เอ้ย ซื้อ skill ก่อนนะ unlock ยังไม่ได้ มีตังค์เท่าไหร่เมื่อกี้ลืมดู โอ้โห อีกหกแต้มเอง อีกหกแต้มก็ไม่ให้อ่ะ Dead Cap อีกแล้ว อ๋อ อันนี้ให้เก็บเฉยๆนะ ก็ดี ไม่ต้องไปอะ อยู่นี่แหละ คงต้องอยู่นี่สักพัก กด Q ค้าง เก็บรัวๆ ไม่ได้เหรอ เมื่อก่อนทำไมกดได้ อ๋อ กดได้อยู่นะ นึกว่าจะกดไม่ได้ เอ้ย อ๋อ เดี๋ยวนะ ผมเห็นใบไม้ เห็นใบไม้ นึกว่าหางใครมาโผล่ นึกว่าจะโดนกินซะแล้ว ตอนนี้เราขึ้น Adolescent แล้ว โคตรไวอ่ะ ขอให้เราเก็บ สี่สิบ อันนะฮะ เป็นเกมที่ไม่ค่อยน่าเบื่อนะฮะ มีภารกิจให้ทำตลอดเวลานะ ใครอยากโตไวก็ทำภารกิจฮะ ถ้าเป็นเซิร์ฟหลักเนี่ย ถ้าเป็น Official นะครับ เราจะไม่โตนะ ถ้าเราไม่ทำภารกิจอะ แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟแบบ Community เนี่ย มันจะทำให้เราโตอัตโนมัตินะฮะ จะค่อยๆโต เจออีกกองแล้ว หยิบมา แป๊บเดียวจะครบแล้วฮะ จะเป็น sub adult แล้ว เดี๋ยวขอรีวิวเสียงร้องแล้วกันนะสักหน่อย เพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าเสียงร้องมันจะต่างจากตัวเด็กไหม ถ้าเขาจะทำละเอียดนะ เขาต้องเพิ่มเสียงร้องให้กับทุกวัยนะ ดูซิว่าเขาจะทำละเอียดหรือเปล่า ครบ โอเค สองร้อย ใส่ท่าเดี๋ยวนะ เราต้องไปใส่ท่าอยู่ที่บ้านถ้ำนี่ เออว่ะมันไม่ใช่แบบ เฮ้ย หรือ หรือว่ามันไม่ต้องใส่บ้านถ้ำก็ได้วะ ลองฮะ อ่ะ ได้ได้ได้ งั้นใส่มาเลย เสียงร้องบัฟไม่ต้องใส่ฮะ เรายังไม่มีปาร์ตี้ นี่ราคา แปดร้อย โคตรแพง เราโจมตีธรรมดามาก่อนนะ ใส่ตรง คลิกขวา โอเค เรียบร้อยฮะ ลุกขึ้นมาลูก ตอนนี้เราต้องเดินทางแล้ว เวสโตนอยู่ตรงนี้นะ ไม่ไกลมาก แล้วก็อีกจุด อ๋อ มันให้ไปบ้านถ้ำตรงนี้นะ โอเค งั้นก็เดินขึ้นนี่ แล้วก็มานี่ เฮ้ย เราตัวใหญ่ขึ้นมากอะ แล้วก็ลวดลายเริ่มมาแล้ว สีเขียวแล้วก็ลายเสือเริ่มมาแล้ว เรามาฟังเสียงร้องนะ เอาแค่เสียงร้องก็พอนะ ท่าทางมันก็ท่าเดิมมาแหละ เสียงร้องประกาศนะ เฮ้ย เปลี่ยนนะ เสียงมันดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นฮะ เป็นวัยหนุ่มอะ แล้วก็แสดงความรัก เปลี่ยนอะ เปลี่ยน เสียงขู่ เสียงเตือน เสียงเป็นมิตร เฮ้ย เขาทำละเอียดนะ คือ ทุกช่วงวัยจะมีการเปลี่ยนแปลงของเสียงนะ จัดว่าสมจริงมากนะ สุดยอดอะ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับ ตัวเกมจะกินสเปคมากขึ้นนะฮะ ตอนนี้ตัวเกมใช้ Unreal Engine สี่ ครับ แล้วก็ในอนาคตตัวเกมจะเปลี่ยนเป็น Unreal Engine ห้า นะครับ มันจะกินสเปคมากขึ้นแน่นอนนะ แต่ในมือถือที่ผมไม่แน่ไม่แน่ใจว่าเขาจะเปลี่ยนไหม แต่ว่าใน พี ซี เนี่ยเปลี่ยนแน่ฮะ ก็ถ้าใครนึกไม่ออกนะครับว่า Unreal Engine ห้า จะต่างจากอันนี้ยังไงนะ ก็ ให้นึกถึงเกม The อาร์ แอล Version Evima นะครับ คือภาพมันจะสวยมากขึ้น สมจริงมากขึ้นนะ แต่ก็จะกินสเปคมากขึ้นนะ แต่โทรศัพท์นี่ผมว่าน่าจะไม่เปลี่ยนมั้ง เพราะว่าเขาประกาศแค่ พี ซี นะ ตอนนี้ก็เดินทางไปที่ Home Cave นะครับ แล้วก็ Waystone นะ เลยต้องไปถึง Waystone ก่อนนะฮะ ใกล้จะเป็น sub adult แล้ววะ โคตรไวเลย บริเวณนี้ไม่มีนักล่านะฮะ เพราะว่าเราอยู่ขอบ map น่าจะไม่มีใครมากัน คนในเซิร์ฟเวอร์ก็ เจ็ดสิบ กว่าคนนะฮะ ค่อนข้างเยอะ stamina ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างอึดนะครับ แต่ไม่อึดมากนะ ถือว่าวิ่งยาวๆได้พอประมาณนะ ตอนนี้เราเป็น sub adult แล้วว่ะ โอ้โห แป๊บเดียวจริงๆอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวขอพักก่อนแล้วกัน <laughs> พักนั่งก่อนนะ แล้วก็มาฟังเสียงร้องในวัย sub adult นะ ประกาศ โอ้โห เสียง เสียงเปลี่ยนอะเปลี่ยนจริงๆอะต่างจากเมื่อกี้เลยฮะ แสดงความรัก เสียงขู่ เสียงเหมือนวัวมากนะฮะ เสียงเตือน และก็เสียงเป็นมิตร <laughs> ประมาณนี้นะครับ โอเค เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย บรรยากาศดีว่ะ ใกล้จะถึงเวสโตน <laughs> ยังไม่ถึงเลย ครึ่งทาง อ่ะ อดทนนะ วิ่งไป ก็จะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ย เสียงมันคล้ายๆกับวัวนะ เพราะว่าเนื่องจากลักษณะของมันเหมือนวัวนะครับ เขาก็เลยทำเสียงเหมือนวัว แล้วก็ทำ skin วัวมาให้มันนะ โอ้โห skin วัว เจ็ดพัน แพงโคตร แต่ก็สวยอะ่ะ อยากได้อะ skin นี้ แต่คงยังไม่มีตังค์นะ มีแค่สองร้อย ก็ค่อยๆเก็บไปฮะ ถ้าเป็นเซิร์ฟหลักนี่จะเก็บตังค์ยากมากฮะ แต่ละจุดภารกิจนี่จะได้ทีละยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ อะไรอย่างงี้ สังเกตดูขีดสีเหลืองด้านล่างฮะ ขีดเจริญเติบโตครับ ขึ้นไวมากอะ ปึ๊บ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 อะ <laughs> แป๊บเดียวโตนะฮะ เกมนี้เหมาะนะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟาร์มนานนะครับ มีภาระมีธุระเยอะก็มาเล่นได้ครั้งละ สามสิบ นาทีนะ ต้องปีนเขาอ่ะ โอ้โห แล้วเดินช้าด้วยเวลาปีน โอ้จะเห็นได้ว่าสีของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนมากขึ้นฮะ ลวดลายก็เข้มขึ้นนะครับ สีเขียวชัดเจนมาก มันเปลี่ยนตอนที่เราแบบไม่สังเกตอะ ได้แล้วครับภารกิจ waystone แล้วก็มี waystone อีกจุดนะ อ๋อเขาให้ใช้ waystone เหรอ เดี๋ยวนะ ผมขึ้นไปใช้ได้ไหม ใช้ใช้กดเฉยๆอ่ะไม่ไม่ไม่ต้องเชิญใครอ่ะ เพราะว่าวันนี้เรามาเล่นคนเดียวนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ภารกิจมันขึ้นเป็นสัญลักษณ์ เฮ้ อ๋อมีเสียงอีกตัวนะครับด้านหลังนะ เขาร้องใส่เรานะ ทักทายบ้าง สวัสดีเพื่อน หน้าตาเหมือนกันเลย เดี๋ยวนี้ภารกิจมันจะขึ้นเป็นโลโก้ของจุดต่างๆเลยฮะไม่ขึ้นเป็นรูปดาวรูปอะไรนะ โอเคถึง waystone แล้ว กดเฉยๆได้ไหม โอเคได้อยู่ฮะเราไม่จำเป็นต้องเชิญใครนะ งั้นก็เดี๋ยว พักเหนื่อยตรงนี้ก่อนแล้วกันนะแล้วเราค่อยเดินทางกันต่อ เอ้ย เดินทางมาไกลแป๊บเดียวโตอ่ะ โคตรสบาย <laughs> ตอนนี้ก็โตเต็มที่แล้วนะฮะ ก็คงไม่ต้องรีวิวเสียงแล้วนะเพราะว่าเรารีวิวตั้งแต่เริ่มคลิปแล้ว โอเค หายเหนื่อยแล้ว เดินทางต่อครับ อ่ะมีตัวลงมานะครับตัวนี้ เหมือนจะ ตัวเด็กกว่าเรานะฮะหรือเปล่า อ่ะใช่เขาตัวเล็กกว่านะครับ เกิดที่หลัง สวัสดี ตอนนี้ก็เดินทางดีกว่าครับ เรารีบเดินทางดีกว่าครับตอนนี้อาหารใกล้จะหมดนะ มีภารกิจให้ทำครับเก็บดอกไม้ไปที่รังผึ้งสามอัน อยู่ไกลไหมเนี่ย ก็ไม่ไกลมากทางผ่าน งั้นเราจะแวะไป เฮ้ยอย่าไอ้ โอ้โห โอ้โห เกือบตาย เลือดหายไป โอ้โหแบบนี้ถ้าเจอกินเนื้อมานี่หวานหมูมาเลยอ่ะ กัดเราแป๊บเดียวนะ เลือดเราน้อยมาก จังหวะนี้อย่าเพิ่งโชว์ตัวนะเราต้อง หลบก่อน อ๋อเจ็บ นึกว่าจะตายนะเมื่อกี้อ่ะแล้วมันตัวใหญ่ด้วย เวลาตัวใหญ่ถ้ามันยิ่งตกสูงมันยิ่งเจ็บหนักฮะ เมื่อกี้แบบ นึกว่าจะได้เล่นใหม่ละ โอ้โห รอดเฉยอะปาฏิหาริย์ รังผึ้ง ใกล้ถึงแล้วมีน้ำข้างหน้า หวังว่าจะมีอาหารนะ ตอนนี้หนักมากอะ ต้องนอนพักอะ โอ้โหเหมือนเราเดินกระเพกหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าเดินแปลกๆเออกระเพกว่ะ <laughs> ขากระเพกอะ ขาหักเลยอะ แต่ว่ายังเดินไวอยู่นะ ก็แล้วก็วิ่งได้อะยังวิ่งได้อยู่นะ โอเค ตรงนี้ผมจำได้ มันน่าจะมีนักล่าหรือเปล่า เพราะว่าตอนผมเป็นนักล่าผมเล่นตรงนี้นะ มันมีซากให้กินฟรีนะ โอ้ย จำได้ว่าข้างหน้าก็มีอาหารนะครับ แล้วก็ซ้ายมือเป็นน้ำ ผมจะจดจำไว้เป็นบทเรียนนะ เราจะไม่วิ่งมั่วซั่ว ถ้าเรามองลงมา มันไม่ มันไม่เหมือนเนินนะ แต่พอเราวิ่งผ่านเท่านั้นแหละ อือหือ อย่างสูง แต่ว่าร่างกายเราไม่มี ไม่มีบาดแผลขึ้นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มัวแต่พูด <laughs> อันนี้ตายนะถ้าตกอีกเนี่ย เราต้องหาทางลงดีๆ ตรงนี้น่าจะได้ เนี่ยมองลงไปไม่สูงนะ แต่มองขึ้นมามันจะสูงสูง อันนี้ได้อยู่อะ มันไม่สูงมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลอนหมดแล้วเนี่ย น้ำมันยังไม่เตือนอย่าเพิ่งกิน ต้องกินอาหารก่อน ด้านหลังน่าจะมีอาหารนะ ถ้าจำไม่ผิด ไปเลยแมกนัม ลุยเลย หาของกิน ถ้าเราอัพเมตาบอลิซึมมาแล้วก็กินพวกนี้ได้อะ อัพเลยดีไหม มันใช้แต้มเท่าไหร่วะ จะได้ไม่ต้องวิ่งหาอาหารยาก หกร้อยแต้มเลยครับ แต้มไม่พอ งั้นก็ต้องกินผักธรรมดาต่อไป เฮ้ย ลุก ลุกเร็วสิ อย่าอะ <laughs> กดผิดอีกแล้ว มา อย่ากดค้างนะ ถ้ากดค้างมันจะนอน ตอนนี้น้ำยังไม่เตือนนะครับ แต่อาหารเตือนละ อาหารอยู่ไหน อย่าบอกนะไม่มี ถ้าไม่มีนี่แย่นะเนี่ย แต่มีหินนะ กินดีไหมหินเกลือ กินแล้วจะกระหายน้ำมาก แต่เราก็กินไปเถอะ เพราะว่าน้ำอยู่ข้างๆนะ คงไม่ต้องห่วง จะกระหายน้ำเป็นเวลาสองนาทีนะ กินดินละ ตอนนี้น้ำเราจะหมดไวมาก เราหาอาหารก่อนนะ นี่ไง เจอละ เจอพุ่มเบอร์รี่แล้วว่ะ ข้างบนก็มีนะ ตรงนี้อาหารก็ค่อนข้างเยอะ กินเข้าไป โอเคครับ ก็สำหรับการเดินทางในวันนี้นะครับ ผมก็จะขอพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ให้เจ้า barsboldia ผมเนี่ยมันได้พักก่อนนะครับ ให้เลือดมันเต็มก่อน และก็ part หน้านะครับ เราจะไปที่บริเวณกลาง map นะ จุดที่ผู้เล่นอยู่กันเยอะๆนะครับ จุดที่นักล่าเยอะๆ ไปหารวมฝูงไปผจญภัยกันนะ สำหรับ part นี้ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วย วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย ไว้พบกันใหม่นะครับ
We're unified. I came with an empty hand. You're beautiful. A moment in Wonderland. We're unified.